ชาวบ้านส่วนมากคือมาขอพรหลวงพ่อโตวัดสาขาเพื่อความสำเร็จของชีวิต บางคนก็บนบานสมหวังแล้วก็ได้นำไข่ต้มไก่ต้มมาถวายหลวงพ่อครับ พระปรางค์เอนสร้างมาร่วม200กว่าปีทรงย่อไม้12พระสังกัจจายซึ่งเป็นพระเรียกว่าของโชคลาภนะครับ สวัสดีครับผมนายอำไพอำพันทอง เป็นกรรมการวัดสาขาอยู่ตั้งแต่ นานแล้วครับ วัดสาขาเป็นแหล่งที่ว่าชาวบ้านนับถือมีองค์หลวงพ่อโตเป็นที่นับถือชาวบ้านส่วนมากจะเข้ามาวัดสาขาคือมาขอพรหลวงพ่อมาบนบานกล่าวสารหลวงพ่อโตเพื่อความสำเร็จของชีวิตบางคนก็นำโฉนดที่ดิน มาให้หลวงพ่อบนบานขอให้ขายที่ดินได้สมหวังแล้วก็ได้นำไข่ต้มไก่ต้มมาถวายหลวงพ่อครับ คือความเชื่อถือของคนโบราณว่าดวงเราไม่ดีอะไรเงี้ยต้องรอดพระราหูทางวัดสาขามีสถานที่รอดพระราหูรอดท้องช้างแล้วก็มีศาลาแก้วพระเจ้าห้าพระองค์มีพระเวสสุวรรณ พระสังกัจจาย ซึ่งเป็นพระเรียกว่าของโชคลาภนะครับ พระปรางค์เองด้านหลังนี่ประวัติการสร้างไม่มีแต่สร้างมาร่วม200กว่าปีนะครับเป็นเขาเรียกว่าพระปรางทรงย่อไม้12นะครับ